คือโชว์พิเศษครับ Discover the hidden fun inside the Lego bag นะครับ ขอเสียงดังๆสักหน่อยนะครับให้กับเจมีไนน์ตัวแทนจาก Lego Super Mario ขอเสียงให้กับโฟร์ทด้วยนะครับตัวแทนจาก Lego Sonic ขอเสียงให้กับมาร์คพาคินนะครับตัวแทนจาก Lego Minecraft ครับ และขอเสียงให้กับลิเดียน้องดีและน้องเดมี่ด้วยนะครับตัวแทนจาก Lego Animal Crossing และวันนี้นะครับเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับขออนุญาตทุกท่านที่อยู่กับเราก่อนนะครับต้องบอกว่าเป็นครอบครัวเลโก้เหมือนกันนะครับที่เกียรติเรียนเชิญนะครับบนเวทีสักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้บริหารของเรานะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราในวันนี้นะครับ So once again, may I invite you back on stage the President and CEO of DKSH Thailand, Mr. Damien Moho, together with คุณสรันทรอัศเวชนะครับท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานบริหารธุรกิจศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับถ่ายภาพร่วมกันในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ก่อนไงแล้วผมค่อยทำ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงอยากสนุกก็ต้องเปิดกล่องเลโก้ครับ ความสนุกและจินตนาการทั้งหลาย ซ่อนอยู่ในกล่องนะครับแล้วก็ซ่อนอยู่ในตัวพวกเราทุกๆคนนะครับ
โอเคครับกล้องนี้นะครับ
และเดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับทั้ง4คนนะฮะกับเรื่องราวประทับใจของพวกเขาเกี่ยวกับความทรงจำของเลโก้และความประทับใจของเกมพิเศษทั้ง4เกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเก็บภาพสักนิดหนึ่งนะฮะย้ำอีกทีนะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับเกิดขึ้นตลอดเวลาทั้งวันทุกวันยาวจะถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับคือวันอาทิตย์หน้าเลยนะครับ
โอเคครับกล้องนี้ครับ ขออีกรอบหนึ่งครับขอสนุกสนุกหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับ Thank you Mr. Damien และขอบคุณคุณสุรันทรนะครับขอบคุณครอบครัวคุณมิกขอบคุณครอบครัวคุณเผือกด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือยังต้องอยู่กับผมก่อนบนเวทีนะฮะเดี๋ยวเราคุยกันนิดนึงนะครับ เอาล่ะเรามาคุยกันหน่อยดีกว่านะฮะวันนี้ครับเลโก้นะครับเขาต้องบอกว่ามาจอยกันนะครับถือว่ามาร่วมกันกับเกมนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเกมที่มีเกมเมอร์เยอะมากระดับโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอยากคุยกันนะครับถึงความทรงจำกับความประทับใจสักนิดนึงนะครับ พี่อยากเริ่มแบบ random แล้วกันนะพี่เริ่มจากเจมีไนน์ก่อนแล้วกันได้ไหมนะอ่ะถามเจมีไนน์ก่อนดีกว่านะครับกับซูเปอร์มาริโอของเราเป็นไงครับกับความทรงจำ
ครับผมได้ครับ ครับ ครับผม ชอบมาริโออยู่แล้วครับ แล้วก็ทุกคนก็น่าจะเห็นผมเล่นฟิลเตอร์ใน
ครับ
IG ของผมเป็นมาริโออยู่บ่อยๆ คือผมชอบมาริโอมาก แล้วก็ด้วยความที่ชอบสีแดงด้วย แล้วก็ผมก็ต่อเลโก้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วพอได้มา collaborate กันอย่างเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีอะไรแบบใหม่ๆ มาให้ลองเล่นในเลโก้อยู่ตลอดเลยครับ
ใช่ครับเลโก้ไม่เคยหยุดเลยจริงๆนะฮะเขามีสิ่งใหม่ๆพัฒนามาตลอดเวลา
ครับ
นะครับโฟร์ทล่ะครับโฟร์ททำไมถึงมาเลือกเป็นโซนิกเรามีความประทับใจหรือมีอะไรพิเศษกับโซนิก
ครับรู้สึกว่าตัวโซนิกมันแสบๆดีครับ จะคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นแบบตัวละครที่ชอบวิ่งใช่ไหมโซนิกเป็นแบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยวิ่งเร็วมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออถูกชะตากันแล้วครับ แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่เกมแล้วครับ
ครับ
ใช่แล้วก็มาวันนี้เนี่ยได้ยินมาว่าเขาเอาแบบเกมมาผสมผสานกับเลโก้อะไรเงี้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสกันครับ
ครับผม และเดี๋ยวเราจะได้เล่นเกมแบบแข่งเกมกันด้วย เดี๋ยวเราจะมี battle เล็กๆกันด้วยนะครับ มาที่มาร์คบ้างนะครับ มาร์ควันนี้มากับ Minecraft
ครับผม
ครับ
ผมว่าทุกคนคงรู้จัก Minecraft อยู่แล้วเป็นเกมที่ทุกคนน่าจะเล่นอยู่แล้ว แล้วก็ Lego ทุกคนก็รู้จักเหมือนกัน สิ่งที่ Lego กับ Minecraft มีเหมือนกันผมว่าก็คือการสร้าง แต่ Minecraft เนี่ยมันเป็นการสร้างโลกดิจิทัลครับมันคือสร้างที่เราจับต้องไม่ได้ แต่ตัว Lego เนี่ยมันเป็นการสร้างที่เราจับต้องได้สามารถลงเล่นได้จริง ๆ ครับ การมา collab กันเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความแบบลงตัว
อืม
ซึ่งให้เราเติมเต็มจินตนาการของเราไปได้อีกครับ
อืมันเหมือนกับทำสิ่งที่อยู่ในจินตนาการที่มันเราชอบแหละ แต่ครั้งหนึ่งมันเหมือนมันจับต้องไม่ได้ตอนนี้เราถือมันอยู่ได้
ต้องครับ
เนาะออกมาในรูปแบบของเลโก้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
น่าสนใจจริงๆนะครับ และหนึ่งเดียวของเราที่วันนี้เป็นคุณแม่พาคุณลูกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างกับเลโก้วันนี้
วันนี้พามา2ใน3นะคะ <laughs> ก็จะต้องบอกว่าเด็กๆอะนะเราก็จะต้องพยายามให้เขาห่างจากหน้าจอให้มากที่สุด
อืม
เพราะว่าคนนี้อย่างเมื่อวานเพิ่งบินกลับมาก็ดูจอไปแล้ว 5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะบนเครื่องบิน
อืม
ถ้าเราสามารถมีเลโก้มาให้เขาต่อได้บ้าง
เขาทำหน้ารู้สึกผิดมากเลยเขาทำหน้ารู้สึกผิดแบบ5 ชั่วโมง
เยอะมากๆ ก็คือจะต้องบอกว่าเลโก้เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เด็กๆเนี่ยมาโฟกัส แล้วโฟกัสได้นาน
ครับ
แล้วก็มันมีหลายอย่างให้เลือกด้วยค่ะ อย่างเดมี่อย่างเงี้ยเขาก็จะมีเจ้าหญิงดิสนีย์ให้เขาเลือกอย่างดีแลนเงี้ยเขาก็มี
อื ม
Minecraft มี Sonic แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี
อ่า
Animal Crossing ที่จริงๆแล้วเรามีเกมนี้อยู่แล้วใช่ไหมดีแลนแล้วก็เอามา collaborate กันกับ Lego ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยก็สร้างสรรค์ โปรเจกต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆให้เด็กๆได้มาต่อเลโก้กันนะคะ ก็ห่างไกลจากจอค่ะ
ครับผมอยากให้พูดถึง Animal Crossing สักนิดหนึ่งว่าสำหรับเราชอบมันหรือลูกๆเราชอบตรงไหน
จริงๆแล้วเนี่ยก็ลูกๆก็ชอบอย่างคนนี้ชอบเล่นเกมมาก คือจะเล่นเกมบ่อยมาก ดูจอเล่นเกมอะไรเนี่ยบ่อยมาก แต่ตอนเนี้ยเอาเกมมาอยู่ในเลโก้ซึ่งดีมาก เพราะว่าคือแต่ละเซตเนี่ยก็จะใช้เวลากับมันค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะคะ ต่อจะต่อได้แต่ละชิ้นกว่าจะดูแต่ละขั้นตอนได้ได้รู้สึกว่าเออมันดี เพราะว่ามันทำฝึกความตั้งใจของเขาการโฟกัสสมาธิของเขาในการต่อแต่ละอย่างขึ้นมา
สมาธิ
แล้วก็ทำให้เขารู้สึกภูมิใจกับผลงานชิ้นนั้นของนั้นเวลาต่อเสร็จแล้วด้วยดีแลนเขาก็จะมีตู้ที่แบบ ตั้งเลโก้แต่ละชิ้นของเขา ตอนนี้มีกี่อันแล้วคะบิมดีแลน คิดนานจัง
นับอยู่
Like 30? ดีแลนบอกมี 30 ชิ้นที่ตั้งโชว์อยู่ที่บ้านเขาก็จะภูมิใจกับมัน
30 ชิ้นน่ะเหรอ
แล้วเขาก็จะ
อ่า
add to collection ของเขาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อย่างถ้าวันนี้ได้กลับไปเขาก็จะ add Animal Crossing set อะไรอย่างงี้ไปใน collection เขาค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะอยากให้ทั้ง 3 หนุ่มของเราบนเวทีเนี้ยนะฮะแชร์สักนิดหนึ่งว่าแบบจริง ๆ แล้วเลโก้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ของเล่นเด็ก มันแบบ แม้แต่แบบโดยเฉพาะตอนนี้มันมาร่วมกันกับเกมแบบนี้มันสำหรับทุกๆ
ครับ
คนจริง ๆ นะครับ ในมุมของเราด้วย
ครับก็ผมยังต่ออยู่เลยครับเมื่อวานครับใช่ตอนกลางคืนคือผมส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเลโก้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมว่าไม่ว่าจะเด็กคือเด็กเนี่ยก็จะเสริมสร้างแบบพัฒนาการอะไรของเด็กอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนตัวของผมผมรู้สึกมันช่วยแก้เบื่อในเวลาว่างเราได้เหมือนกันครับแล้วก็ยิ่งบวกกับพวกเกมอะไรพวกนี้ที่ add เข้ามากับเลโก้ที่ไม่ใช่แค่ต่อเฉยๆแล้วอะ
อืม
ตอนนี้เล่นเกมได้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เพิ่มอรรถรสในการต่อเลโก้ขึ้นไปอีก
ครับ
ขั้นหนึ่งครับใช่
อืม ครับแล้วมัน unlock เรื่องของจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์ของเรายังไง
ผมว่า คือเลโก้อะผมว่ามันฝึกผมเป็นคนสมาธิสั้นระดับหนึ่งครับมันฝึกสมาธิผมได้เยอะเลยแล้วก็จริงๆผมไม่ได้ตีว่ามันเป็นของเล่นเด็กขนาดนั้นนะผมว่าผมตัวผมเองผมยังอินกับมันเลยยิ่งเป็น
ครับ อืมอืมอืม
collab กับแบบสมมติว่า collab กับ Minecraft อย่างเงี้ยก็ผมเล่น Minecraft แล้วมา
ครับ
collab กันอะไรเงี้ยก็ผมอินอะไรเงี้ยผมไม่รู้สึกว่าของเล่นนี้เป็นของเล่นเด็กเท่านั้น
อืม อืม
ไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าสามารถที่จะเล่นได้อะเพราะว่ามันฝึกสมาธิเราด้วยอะเพราะผมสมาธิสั้นมันช่วยได้เยอะเลยครับ
ครับ ครับผมนะครับโฟร์ทแล้วครับ
ครับ ผมมองอีกมุมหนึ่ง สมาธิก็ช่วยครับเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยการที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่ามีเวลาว่างคือการต่อเลโก้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันได้ใช้เวลาร่วมกันได้ใช้สมาธิร่วมกัน แล้วก็ได้พูดคุยกันแบบสร้างสรรค์จินตนาการอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีมากๆครับ
ครับนะฮะอ่ะให้ทั้ง3คนนะครับได้ฝากนะครับสำหรับพวกเราแล้วก็ทุกๆคนที่ติดตามมาอยู่ตรงนี้นะครับมีอะไรแนะนำพิเศษไหมสำหรับการเล่นเลโก้โดยเฉพาะเลโก้เมื่อมารวมกับเกมสุดฮิตทั้งหมดวันนี้ว่าจะเป็น Super Mario Animal Crossing Minecraft หรือว่า Sonic ครับผม ว่าแบบทำยังไงมาถึงจะแบบเล่นแบบนี้ดีสนุกมากเลย
ผมว่าเล่นตามจินตนาการของแต่ละคนเลยครับ ก็อยากชอบตัวละครตัวไหนอะไรเงี้ยติดตาม ตัวการ์ตูนตัวไหนก็เลือกซื้อตามที่ชอบเลยครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็เล่นกับคนที่เรารักก็จะดีมากครับ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ให้แบบมันยั่งยืนอะไรเงี้ย
ครับผม <laughs> เชิญกันเล่นเลโก้น่าเอ็นดู
ใช่เลย
เพราะว่าทุกตัววันนี้ที่เอามาทั้งหมดครับเดี๋ยวเราจะมีเล่นโชว์ด้วย
ครับ
ว่าทุกตัวมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าการต่อเลโก้นะมันมีกิมมิคอะไรหลายๆอย่างที่มันสามารถเล่นได้มากกว่านั้นนะ
ครับ
บางคนอาจจะยังไม่รู้ครับ
จริงๆมัน limitless เนาะมันอยู่ที่เราจะจินตนาการของเราแล้วเวลาเราต่อขึ้นมาถึงเขาจะมีแบบก็ตามนะครับแต่เราสามารถสร้างแบบของเราขึ้นมาเองได้แบบไม่ซ้ำใครด้วย ใช่ไหมนะ
ครับผมก็แต่ละคนก็น่าจะมีตัวละครที่ตัวเองชอบอยู่แล้วครับผมว่าเลโก้น่าจะมีเกือบทุกตัวละครที่พวกคุณชอบแน่นอนแล้วก็ แน่นอนว่ามันไม่ได้แค่ต่อเพื่อให้มันวางโชว์เฉยๆเพราะตอนนี้เราสามารถ interactive กับมันได้เราสามารถเล่นกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะสนุกมากขึ้นกับการเล่นเลโก้ครับ
ครับผมนะครับส่งท้ายกับลิเดียในมุมของคุณแม่นะครับสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณเลโก้นะคะ คือเดียทุกวันนี้ก็คิดอยู่ว่าสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงเรายังไง สงสัยเขาต้องมีเลโก้แน่ๆเลย เพราะว่าสมัยนี้ก็รู้สึกว่า มันมี iPad มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับเรามานานมากๆเลย สมัยเด็กๆก็มีเลโก้แล้วนะคะ แล้วก็สมัยนี้ก็มีให้เลือกเยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมอย่างที่บอกว่าอยู่กับครอบครัวได้ทั้งครอบครัวเลยมาช่วยกันต่อก็ได้ เวลาคุณพ่อคุณแม่นั่งกับลูกๆ ช่วยกันต่อดูทีละขั้นตอนอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่มีความสุข แล้วก็เป็นการใช้เวลาด้วยกันที่ เด็กๆก็ภูมิใจด้วยได้ผลงานด้วยค่ะ
ครับผมเอาละฮะขอเสียงปรบมือกับแขกรับเชิญของเราบนเวทีสักครั้งหนึ่งนะครับ ได้ฟังมุมมองนะฮะแต่ว่าเราบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันสักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะร่วมสนุกกันนะครับพูดถึงเกมแล้วไม่เล่นเกมมันจะไม่ครบถ้วนนะฮะแต่ว่าเราไม่เล่นกันแค่4นะครับเราจะเชิญ ครอบครัวของคุณเผือกกับครอบครัวของคุณมิกมาเล่นเกมด้วยกันเลยได้ไหมครับคุณมิกโอเคไหวไหมคุณมิกไหวนะได้นะเอาถ้างั้นเชิญมาตั้งต้นนะฮะบนเวทีก่อนดีกว่านะครับและเดี๋ยวผมมี พิธีกรภาคสนามอีกหนึ่งท่านนะฮะมาเป็นผู้ช่วยนะครับนั่นคือคุณ เมเม่ ฮัลโหล อยู่ตรงนู้นแล้วเนาะเราจะเริ่มคุยกันตรงนี้ก่อนไหมหรือว่าให้ไปตรงนู้นเลย
เมว่านะคะพี่อันครับทุกท่านมานี่กันเลยดีกว่า
ไปนู่นเลยเหรออ้าวงั้นเดินไปหาเมย์เลยไปหาคุณเมย์เลยนะครับ
มาเล ยตอนนี้นะคะเราจะมีการแบ่งกันเป็น 4 ทีมด้วยกันค่ะ ทีม L นะคะทีม E ค่ะทีม G แล้วก็ทีม O นะคะก็รวม